สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับสาลี่ในเทปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเทปวิดีโอหนึ่งที่ตอนนี้แบบว่า เอ่อ going on ก็คือเป็นเทปวิดีโอที่สาวๆ ฝั่งตะวันตกนะคะใน YouTube เนี่ยยูทูบเบอร์ทั้งหลายเขาทำกันอยู่นะคะ ก็คือชื่อแท็กว่า products I use up นะคะ ก็คือเขาใช้ผลิตภัณฑ์ที่หมดแล้วเขาก็เก็บ กล่องหรือว่าเก็บตัวกระป๋องเปล่ากระปุกเปล่าอะไรเนี่ยมามาพูดมาคุยกันว่าเขาจะซื้อต่อกันหรือเปล่านะคะ ก็สายชอบดูเพราะว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาจะซื้อต่อเนี่ยแสดงว่าผลิตภัณฑ์นั้นมันดีจริงๆใช่ไหมการที่เราจะไปเสียตังค์ซื้อผลิตภัณฑ์บางสิ่งบางอย่างมาบางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราได้มายังไงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราชอบจนกระทั่งที่ว่าเราจะไปเสียตังค์มาซื้ออีกครั้งหนึ่งเนี่ยแสดงว่ามันดีจริงๆอ่ะสายก็มีมีเยอะเหมือนกันนะ อยู่ใน กล่องใบนี้นะ อยู่ในถุงใบนี้นะคะอ่ะมาเริ่มกันที่ผลิตภัณฑ์ตัวแรกกันเลยดีกว่านะ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกก็คือเจ้า Grapefruit Nail Polish Remover ของ Skin Food อันนี้สาลี่หมดแล้ว แล้วก็ไปซื้อมาตัวใหม่มาใช้แล้วด้วย ชอบมากนะคะ ชอบที่กลิ่นมันไม่ค่อยเหม็นสาลี่ favorite ตัวนี้ไปแล้วในวิดีโอเดือนที่แล้วนะคะ ก็จะใช้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีตัวใหม่มา top อันนี้นะคะ ก็ชอบมากจริงๆ อืม ต่อมาเจ้าตัวนี้นะคะ หลังจากที่ขมิบเขมียมใช้มานานนะคะ ตั้งแต่ตอนช่วงปีใหม่ที่ไปซื้อของขวัญกับคุณสามีให้เพื่อนๆเขาเนี่ยแล้วเราได้ตัวนี้มาก็คือ Yves Rocher นะคะ Mandarin เป็นโลชั่นกลิ่นส้มแมนดารินนะคะเอ่อสลิชอบเป็นคนชอบกลิ่นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อตัวนี้แบบว่าไม่อยากใช้อ่ะ <laughs> ไม่ไม่อยากใช้อยู่พักหนึ่งกลัวมันหมด เลยก็เลยแบบว่าเออใช้ใช้ไปเหอะเราแบบเราชอบอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวตัวนี้เป็น limited edition จะไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่าซัลลี่ก็ซื้อโลชั่นของ Eve เนี่ยมาเรื่อยๆ ตามเทศกาลสำคัญตามเนื่องจากว่าเอ่อราคามันค่อนข้างแพง แต่ว่าซัลลี่ชอบเลยแบบว่า เลยแบบเหมือน please ตัวเองให้รางวัลกับตัวเองอยู่บ่อยๆ ว่าเออถ้าวันนี้แบบเหนื่อยๆรู้สึกอยากจะแบบได้อะไรดีๆ ใช้อะไรดีๆอะไรเงี้ยก็จะไปซื้อผลิตภัณฑ์แบบเนี้ยมาใช้นะคะ โดยเฉพาะเดือนวันเกิดเขาก็จะมีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยเอ่ออันนี้มันเป็นสินค้าที่แบบ Green Dot มันจะไม่ค่อยแบบว่าลดราคาเท่าไหร่นะคะ ถ้ามีช่วงที่แบบลดราคาสลิก็จะแบบคว้ามาเลยนะ อ่าต่อมาก็คืออันนี้ Boots Caribbean Cocktail Body เอ่อครีมนะคะ เป็นเนื้อครีมที่แบบว่าค่อนข้างหนาซัลลี่เคยบอกเอ่อเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในวิดีโอที่แบบว่ามาใช้ให้หมดกันเถอะนะคะ ตอนนี้ก็หมดไปแล้ว แล้วก็เอากล่องไปแบบว่าเอากระปุกไปใส่เขาเรียกว่าอะไรนะทรีทเมนต์ครีมหมักผมไปแล้วนะคะ แต่ว่าเออใช้หมดไปแล้วก็คือหมดเกลี้ยงอะแหละ ถามว่าสาลี่ชอบไหมเอ่อไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างหนาแล้วมันเวลาทาแล้วมันเหมือนมันไม่ smooth มันไม่ซึมเข้า ซึมซาบเข้าไปในผิวของเราเร็วอะไรเงี้ยมันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วมันแบบเออ มันไม่ค่อยแบบว่าดีเท่าไหร่นะคะ ก็จะไม่ไม่ซื้อมาใช้ละอ่ะนี่นะคะ แต่แต่กลิ่นหอมนะแต่กลิ่นหอม ถ้าใครชอบกลิ่นแต่ว่าไม่มายเรื่องของแบบว่าที่มันแบบหนาแล้วก็ ใช้เวลานานในการที่จะแบบซึมเข้าสู่ผิวเนี่ยก็โอเคนะ ต่อมาสเปรย์ตัวนี้นะคะ เหมือนกันอยู่ในวิดีโอที่มาใช้ให้หมดกันเถอะก็คือตัว Travel Soapy Professional นะคะ Beautiful Curl Curl Constructor นะคะ ตัวนี้เเมื่อก่อนเนี่ยสลิปผมตรง แล้วก็คือเวลาม้วนผมเนี่ยมันจะแบบว่า เเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยอยู่เวลาเราฉีดฉีดสเปรย์ตัวนี้เพราะมันเป็นแบบว่า natural ใช่ไหมคะ มันจะไม่ค่อยอยู่ แต่ว่าตอนที่สาลี่ดัดผมแล้ว แล้วพอม้วนแล้วใช้สเปรย์ตัวนี้มันก็เอออยู่อยู่ทนอยู่ทนขึ้นนะคะ แล้วสาลี่ใช้ตัวนี้กับเพื่อนของสาลี่เพื่อนบอกว่าโอ้ยสเปรย์กลิ่น smell good นะคะไม่มันไม่เหมือนกับเอ่อสเปรย์ตามซาลอนที่แบบ มันจะมีกลิ่นแอลกอฮอล์แรงๆ ฉุนๆ แบบนั้น เขาบอกว่ามัน smell good สำหรับสาลี่คิดว่ามัน smell good ไหมไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่เพื่อนสาลี่บอกว่าเป็นอย่างนั้นเอ่อสาลี่อาจจะไม่ซื้อมาใช้แล้ว ถ้าไม่เจอตอนช่วงโปรโมชั่นนะคะ เพราะว่าเอ่อตอนนี้ผมมันแบบว่ามันก็ค่อนข้างโอเค เวลาเราม้วนผมอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างอยู่นะคะ ไอตัวนี้ก็ให้ความ curl ที่แบบว่าเป็น natural เป็นธรรมชาติทีเดียว ถ้าไม่โปรโมชั่นอาจจะไม่ซื้อมาใช้อาจจะไปลองสาลี่เพราะว่าสาลี่อยากลองของ Tresemme อะไรพวกเนี้ยเออนะ เอ่อ อันนี้เป็นของ Kiehl's Ultra Facial Oil Free Gel Cream หมดกระปุกไปแล้วนะคะ อยู่ในตัว Skin Care วิดีโอของสาลี่นะคะ หมดโบเบไปแล้ว <laughs> หมดเกลี้ยงอะ่ะ คือเกลี้ยงจริงๆ กวาดแบบเกลี้ยงเลย เอ่อสาลี่ชอบมากเลย แล้วคือ หมดไปสักพักนึงแล้วสาลี่ไปลองผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆไง อยากลองแบบอะไรถูกๆมั่งสาลี่รู้สึกว่ามันโอเค แต่ว่าไม่ดีเท่าตัวนี้ นะโอเค แต่ว่าไม่ดีเท่าเจ้าตัวนี้ก็เลยคิดว่าตอนนี้มันมีแบบว่าโปรโมชั่นไซส์ใหญ่ขึ้น แล้วก็ราคา ราคาโอเคอะไรเงี้ยสองพันนิดๆสาลี่คิดว่าถ้ามันยังไม่หมดสาลี่จะไปซื้ออันนั้นมาใช้ เพราะรู้สึกว่าผิวของสาลี่ดีที่สุดก็คือช่วงตอนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Kiehl's เนี่ยแหละนะคะ ก็เลยคิดว่าจะไปสอยอันนี้ไซส์ใหญ่มานะคะเอ่อไซส์ใหญ่นี่มันเป็น limited edition นะ ก็ถ้าเพื่อนสนใจก็รีบๆหน่อยละกัน อันนี้เป็นเอ่อ Purdy อันนี้สาลี่ซื้อตามซาลอนทั่วไปร้านแบบว่าพวกขายพวกผลิตภัณฑ์ทำผมอะไรเงี้ยค่ะ Honey and Yogurt นะคะ Deep Repair Essence นะก็ใช้ดีนะ ราคาแบบประมาณ แปดสิบ กว่าบาท แล้วสาลี่ใช้นานมากเลยก็คือแบบว่าสเปรย์ไป ก่อนที่เราจะ ยืดเขาเรียกอะไรหนีบผมหรือว่าม้วนผมเนี่ยมันก็ทำให้ผมของเราเนี่ยปกป้องจากการความร้อนนะคะราคาแปดสิบกว่าบาทสาลี่รู้สึกว่ามันแบบดีเกินราคาในในในเมื่อเราเทียบกับผลิตภัณฑ์บางตัวที่อยู่ในร้านวสันต์แล้วมันราคา สองสามร้อย อะไรเงี้ยสาลี่ว่าอันนี้มันดีเกินราคาถ้าสาลี่ไปเจออีกแล้วมีโอกาสได้ไปร้านที่มันขายส่งของพวกเอ่อ ร้านทำผมอะไรอย่างเงี้ยขายส่งก็จะไปซื้อมาจะไปซื้อรุ่นนี้มาใช้หรืออาจจะเป็นยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าอาจจะเป็นสีอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมา อ่าอันนี้ Biore นะคะ cleansing oil ใช้มาไม่รู้กี่ขวดแล้วเหมือนกันนะคะชอบมากเลยบางคนอาจจะไม่ชอบ cleansing oil เพราะว่าเวลาล้างมันจะค่อนข้างลำบากนิดนึงมันจะต้องแบบว่าค่อยๆนวดค่อยๆวนๆให้มันเป็นเนื้อครีมเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเนื้อแบบมิ้ว พวกนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยชอบแต่สาลี่ชอบเพราะสาลี่ไม่ไมที่จะบอกว่าให้เวลากับการล้างหน้านิดหน่อยเพื่อที่จะทำให้มันสะอาดหมดจดก็เลยชอบอันนี้มากไปซื้อมาใช้แล้วขวดใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถ้าเพื่อนๆไม่เคยลองก็ลองดูนะมันอาจจะแบบนานสักหน่อยนะคะแต่ว่ามันได้ประสิทธิภาพที่แบบว่าล้างเครื่องสำอางแล้วก็ความมันส่วนเกินออกจากบนใบหน้าเลยสาลี่ใช้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นถึงแม้ว่าตอนตื่นเช้ามาเรายังไม่ได้แต่งหน้าแต่ว่าใช้ไปก่อนเพราะว่าตอนนอนเนี่ยมันน้ำมันส่วนเกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผลิตออกมาตามรูขุมขนของเราแล้วมันก็ไอ้ตัวนี้มันล้างออกไปให้หมดนะนะคะ เจ้าตัวนี้ เอ่อเขาเป็นของ Yves Rocher นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เช็ดทำความสะอาดรอบดวงตา Cleanser for Sensitive Eye นะคะ for Sensitive Eye ก็คือสำหรับ eye ที่แบบว่า sensitive นิดๆสาลี่ชอบตัวนี้มากเลยก่อนที่จะมารู้จักเจ้าเอ่อ Biore ตัวนี้ค่ะเพราะว่าใช้ Biore ตัวนี้มันก็คือล้างเครื่องสำอางล้าง Majolica Majorca ออกไปหมดเลยใช่ไหมสาลี่ชอบใช้ตัวนี้มากก่อนที่จะมาเจอเจ้า Biore แล้วก็แบบว่าซื้อเก็บไว้แบบ ซื้อเก็บไว้หลายขวดมากอะ่ะคือ พอรู้จักเจ้าตัวนั้นก็เลยไม่ได้ใช้เจ้าตัวนี้เลยเพราะมันเหมือนกับว่าตัวนี้มันต้องใช้แบบว่าสำลีแล้วก็เช็ดอะไรอย่างเงี้ยก็คือ มัน แล้วเราก็ต้องไปล้างหน้าอีกรอบนึงแต่ว่าการใช้ Biore ตัวเมื่อกี้มันไม่มันละมันข้ามตัวนี้ไปนะคะเอ่อถ้าเกิดว่าไม่รู้จัก Biore ก็คือตัวนี้ก็จะซื้อใช้ต่อไปเรื่อยๆใช้ต่อไปเรื่อยๆเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีอีกตัวหนึ่งของ Eve นะคะล้างมาสคาร่าได้ออกออกได้อย่างหมดจดนะนะคะถ้าเป็น Majolica Majorca เนี่ยอาจจะต้องเช็ดสองรอบถึงจะออกให้หมดแล้วก็ค่อยๆเช็ดเป็นเส้นๆไปนะคะคือใช้ดีเลยแหละสาลี่มีอีกขวดหนึ่งขวดสุดท้ายนะคะก็คือสาลี่จะเดี๋ยวจะเอาไปอยู่ใน Giveaway เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ลองใช้เป็นการเปิดหูเปิดตาไปลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ Yves Rocher บ้างนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยลองนะคะ มาดูตัว scrub อ่ะ scrub ตัวนี้นะคะเป็น Chamir Spa Treatment Water Mint Body Scrub สาลี่ได้มาตอนเอ่อช่วงปีใหม่เหมือนกัน แล้วเนื่องจากว่าสาลี่เป็นคนขี้เกียจ scrub บ้างไม่ scrub บ้าง <laughs> นะคะ ก็ตอนนี้หมดแล้วเอ่อเป็นเนื้อเจลสี mint mint หน่อยถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกมิ้นท์เย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคล้ายๆแป้งตรางู นะ แล้วก็เอ่อข้อดีของมันก็คือไอตัวเม็ดสครับเนี่ยมันจะอยู่นานหน่อย อย่างเม็ดสครับบางตัวเนี่ยมันจะละลายหายไปเวลาที่เราขัดไปเรื่อยๆ มันก็จะละลายหายไปไอ้ตัวนี้ยังอยู่นะคะ มันก็คือเราจะสครับได้นานขึ้นนั่นเอง มีเวลาให้เราได้สครับสิ่งสกปรกออกไปได้นานขึ้นสาลี่ชอบกลิ่นมากๆเลย ชอบกลิ่นมิ้นท์ชอบกลิ่นอะไรพวกนี้แต่ว่าไม่ชอบความเย็นเหมือนแป้งตางูสาลี่ไม่ชอบแป้งตางูมาก มันรู้สึกเย็นๆร้อนๆยังไงไม่รู้อะก็เลยเหมือนกับว่าเออคงไม่ได้ซื้อใช้อันนี้ต่อนะคะ คงไม่ได้ซื้อใช้ต่อ แต่จริงๆแล้วมันเป็นผลิตภัณฑ์สครับที่ดีตัวหนึ่ง กลิ่นก็หอมชอบที่ไม่ชอบอย่างเดียวคือมันเย็นๆ <laughs> เออโอเคนะ ต่อมาเอ่อ body lotion มาดู body lotion บ้างสาลี่มีหลายหลาย body lotion มาก เริ่มที่ตัวนี้ละกัน ยี่ห้อของ Boots เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น body lotion watermelon and mango มันจะเป็นอย่างนี้สาลี่ก็เหมือนเดิมตัดออกมานะคะเอ่อโบเบหมดแล้ว ถามว่าเหมือนเดิมอะ body lotion อันนี้มันก็ยังหนาไปอีกอะรู้สึกสาลี่มีความรู้สึกว่าของ Boots เนี่ยมันเนื้อครีมหรือเนื้อโลชั่นเนี่ยมันค่อนข้างหนาสาลี่ก็เลยไม่ค่อยชอบ รู้สึกว่าอันนี้ใช้เวลานานมากกว่าที่จะแบบลูบให้มันแบบซึมเข้าไปในในผิวของเราอะนะคะ แต่ถ้าถามว่ามันชุ่มชื้น moisturizer ไหมมันก็โอเค แต่แค่ไม่ชอบตรงที่ว่ามัน thick จนเกินไปนะคะ เอ่อคงไม่ซื้อมาใช้อีกแล้วแหละ อือฮึต่อมาเป็น Bath and Body Works กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่โปรดที่สุดเลยของสาลี่เนี่ยเป็น Japanese Cherry Blossom นะคะ อีกแพ็กเกจหนึ่งถ้าเพื่อนๆเคยเห็นจะเป็นแพ็กเกจสีอ่อมแดงๆนะคะ แดงแดงแดงคล้ำๆอะไรพวกเนี้ยเออนะคะ ก็ชอบมากซื้ออันนี้ไม่รู้กี่หลอดแล้วใช้มานะคะ มันมันกลิ่นหอมดีแล้วเป็นถ้าถ้าจะให้เลือกว่ากลิ่นที่ติดทนนานที่สุดของ Bath and Body Works อันนี้คือหนึ่งในนั้น มันจะมีอยู่บางจำพวกที่ติดกลิ่นติดทนนาน อีกบางจำพวกคือกลิ่นหอมอ่อนๆ แต่ว่าไม่ค่อยนานเท่าไหร่ อันนี้คือจำพวกที่แบบว่าติดทนนาน แล้วหอมแล้วคือไม่ฉุน คือแบบว่าหอมพอดีอ่ะ คือแบบ โอเคอะลองไปดมแล้วกัน <laughs> นะ ต่อมาอันนี้เป็นของ Bath and Body Works เหมือนกันนะคะเอ่อ Line Coconut Passion Fruit จริงๆแล้วสาลี่ใช้ Line Coconut มาหลายอย่าง Coconut Lime Coconut Passion Fruit Coconut Papaya เอ่อ Pineapple line ที่เป็น Coconut ทั้งหลายเนี่ยหอมหมดและหอมนานด้วย คือแบบเออสาลี่เป็นคนชอบไปทะเล ชอบกลิ่นทะเล ชอบกลิ่น coconut ชอบกลิ่นเอ่ อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะถ้าใครชอบเหมือนสาลี่ก็คือจะชอบกลิ่นพวกนี้หอมติดทนนานพอๆกับไอ้เจ้า Japanese Cherry Blossom เลย แล้วก็อันนี้เป็น Signature Vanilla Cherry ก็หอมเหมือนกันแต่สาลี่ไม่ชอบใช้อันนี้นะ ถ้าอันนี้ถามว่าสาลี่จะไปซื้อมาใช้อีกไหม ถ้าเป็น coconut อันอื่นเนี่ย น่าจะลอง ตอนนี้สาลี่ลอง Lime Passion Fruit แล้วก็ Pineapple ถ้าเป็นนอกเหนือจากนี้เดี๋ยวจะไปซื้อมาลองนะคะ อันนี้เป็น Cherry Signature Vanilla ไม่ชอบอะกลิ่นเหมือนยาไอ <laughs> แต่ว่ากลิ่นมันติดทนนานจริงนะ อันนี้มันก็คือติดทนนานแหละ แต่ว่ามันเหมือนยาไอเด็กอะเออ เป็นน้ำน้ำอะไรพวกเนี้ย เออ ไม่ชอบ คิดว่าน่าจะไม่ซื้อมาใช้ละอ่ะฮะ ต่อมาเป็น อันนี้ body lotion อีกแล้ว เป็น Smooth E อ่า Premium and Natural White Plus นะคะ อันนี้คือมันเอาไว้สำหรับพวกที่แบบว่า คือดูแลแบบสุดยอดจริงๆ ก็คือเหมือนกับว่าพวกที่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ stretch mark อย่างบางทีเอายอมรับนะว่าเป็นคนที่มี stretch mark เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างตอนที่เราวัยวัยรุ่นเนี่ย มันคือเราไม่ได้ดูแลตัวเองใช่ปะอ้าวเผลอไปมาดูอีกทีแล้วเป็นรอย stretch mark ก็คือรอยที่แบบเวลาที่เราผิวหนังของเรามันขยายส่วนอะไรอย่างเงี้ย จากที่เราผอมอยู่แล้วเราแบบอ้วนขึ้นหรือว่าขยาย คือไม่ได้เหมือนกับว่าอ้วนขึ้นคือแบบโตขึ้นสาลี่เคยเห็นคนผอมๆเขาก็มี stretch mark เหมือนกันนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นตรงช่วงน่อง ช่วงสะโพก อาจจะมีบางคนเป็นช่วงท้องแขนอะไรอย่างเงี้ย คือคนผอมๆก็เป็น มันเป็นเพราะว่าช่วงที่เราขยายหรือว่าเราโตขึ้นเนี่ย ไอ้ผิวมันยังไม่พร้อม มันยังไม่ ready อย่างเงี้ย มันก็คือทำให้เกิดแผลเป็น ไม่ใช่ว่าแผลเป็น มันคือเป็นรอย mark เกิดขึ้นได้สาลี่ก็เป็นตอนเด็กๆคือไม่ได้ดูแลตัวเองไง แล้วมันก็เป็นมาจนถึงตอนโตถูกไหมก็ใช้ไอเนี้ยแหละ มันก็คือจะทำให้แบบว่า เขาเรียกอะไรมัน smooth ขึ้น มันจางขึ้น มันอะไรเงี้ย ถ้าเกิดใครเป็นแผลเป็น โดยเฉพาะคนที่แบบเออเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ย ลองทาอันนี้ดูนะ มันก็คือมันจะจางเร็วขึ้นกว่าการใช้ body cream ทั่วไปอะนะคะเอ่อ ไม่มีอะไรจะพูดละ อันนี้ซื้อซื้อต่อซื้อใช้แน่แน่แน่นอนนะคะเพราะใช้มาแล้วหลายกระปุก มันทำให้แบบว่า แล้วมันนอกจากมันจะแก้ไขแล้วมันยังป้องกันได้ด้วยนะคะ อย่างเมื่อก่อนจะเป็นคนที่แบบผอมกว่านี้ แล้วช่วงนี้มันคือน้ำหนักขึ้นอะไรเงี้ยเซยก็จะทาตัวเนี้ยเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดการ stretch mark หรือว่า อย่างบางคนที่เขาท้องก็มีนะก็แนะนำให้ใช้ครีมประเภทนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อมาเป็นอันนี้เป็น collagen เอ่อ conditioner นะคะ อันนี้สาลี่ซื้อที่ร้าน Karmark เพราะว่าสาลี่เดินเข้าไปแล้วถามหาว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผมที่ดีดีที่ทำให้ moisturizer ผมแล้วมันไม่แห้งไหม เขาก็แนะนำอันนี้ แต่จริงๆแล้วพนักงานที่ร้านเขาก็ไม่รู้อะไรมากหรอก เขาก็เหมือนกับสาลี่ก็ถามว่าอ่ะแล้วตัวนี้ล่ะตัวอื่นล่ะตัวอะไรเงี้ยเขาก็คือเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะรู้เพราะเขาอาจจะเป็นว่าเขาเองก็ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของที่ร้าน เขาเป็นแค่พนักงานขายเขาอาจจะใช้อย่างอื่น เขาก็เลยไม่รู้ว่ามันดีจริงหรือเปล่าสาลี่ก็เลยอ่ะไหนๆราคามันคือซื้อคู่กันกับแชมพูมันร้อยเก้าสิบบาท ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูไอ้ตัวแชมพูจะเป็นไซส์ใหญ่กว่า ซึ่งยังไม่หมดแต่ว่า conditioner หมดไปแล้ว มันเป็น conditioner ที่ค่อนข้างดีตัวหนึ่งนะ มันไม่มีฟอง แต่มันค่อนข้างดีตัวหนึ่ง แต่ถามว่าสาลี่จะซื้อใช้ต่อไหม คงไม่ซื้อ ก็ อยากอยากอยากได้อะไรที่มันดีกว่านี้ อยากได้อะไรที่มันดีกว่านี้ อันนี้ก็คือดีแต่ไม่ดีแบบเป๊ะโป๊ะอะไรอย่างเงี้ยยังยังไม่โดนเท่าไหร่นะคะ โอเค ต่อมา อ่ะ อันนี้เป็น Dior Lip เอ่อ Ultra Gloss นะคะ Reflect ก็คือสาลี่อันนี้อยู่ในวิดีโอที่เคยทำว่ามาใช้ให้หมดกันเถอะด้วย แล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่ก้นๆ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นเปล่า มันจะมีก้นๆที่แปรงมันแบบว่าไม่ถึงอะ่ะ แล้วสาลี่ก็คือเหมือนถอดใจไปว่าโอ๊ยไม่รู้จะเอาออกยังไงอะไรเงี้ย แล้วทีนี้สาลี่เอาไปใส่ไว้ในน้ำอุ่นมันก็คือจะได้ Product ออกมา แล้วก็คือใช้หมดละ ทีนี้ ถามว่าจะซื้อใช้ต่อไหม ซื้อแน่ เพราะว่าถึงแม้จะราคามันแพงค่อนข้างแพงหน่อย แต่ว่าเป็นลิปกลอสที่ดีเลยอะแล้วคือแบบว่ามันจะมีแบบว่า ear dust ก็คือแบบ ก็คือเกล็ดเล็กๆๆๆๆละเอียดมากก็คือเราแทบจะไม่รู้สึกบนริมฝีปากของเราเลยว่ามันมี glitter แทบจะไม่รู้สึกเลยเพราะมันด้วยความว่ามันละเอียดจริงๆอะนะคะ แล้วมันก็ทำให้แบบ reflect สมชื่อจริงๆ คือมัน reflect แสงเราเราหันไปทางไหน มันก็คือจะแบบว่า คือปกติสาลี่ช่วงนี้ไม่ค่อยชอบทาลิปกลอสเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าจะให้เลือกทาลิปกลอสเนี่ยชอบของ Dior เนี่ยแหละนะคะ ถึงราคาแพงหน่อยแต่ว่ามันก็คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ ก็คือจะไปซื้อใช้ต่อแน่ แต่ว่าอาจจะเป็นเลือกสีอื่นๆ อันนี้สีที่สาลี่มี หนึ่งสี่เจ็ด สาลี่จะไปเลือกซื้อสีอื่นๆมาดูนะคะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะคะ Ultra Kills Ultra Facial Micro Serum ตอนแรกที่สาลี่บอกในสกินแคร์ว่าสาลี่ไม่แน่ใจว่าจะไปซื้อมาใช้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้แน่ใจแล้วว่าถ้า อยากจะลงทุนเกี่ยวกับสกินแคร์ก็จะไปลงทุนอันนี้ เพราะว่าไม่รู้ทำไมก็คือผลิตภัณฑ์นี้มันแบบทำให้ ผิวมันคงความสมดุลจริงๆ ในช่วงที่สาลี่ไม่ใช้เนี่ยสาลี่รู้สึกเลยว่า ผิวมันค่อยๆ fade ความสมดุลลงอ่ะ มันมันบอกไม่ถูกนะ มันมันแบบมันไม่มันมันอะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่าผิวเราเต่งตึงคงความสมดุลจริงๆอะนะ มันตอนใช้เนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันได้ผล แต่เพิ่งมารู้ตอนหยุดใช้เนี่ยแหละว่าเออมันมันมันเป็นเพราะตัวเนี้ยตอนที่เรา มันทำให้ผิวดีขึ้นนะคะอ่ะมาดูตัวสุดท้ายของสาลี่แล้วก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ Nivea คิว เท็น Lip Effect นะคะ อันนี้เนี่ยเหลืออยู่นิดนึงแต่ขอมารวมในวิดีโอนี้ด้วยเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ามันหมดแล้วสาลี่ก็จะไปซื้อมาใช้ต่ออย่างแน่นอน เพราะว่าอันนี้คือมันได้ผลจริงๆ ได้ผลทางกาย ที่พูดแบบนี้เพราะว่าอะไร บางทีได้ผลทางใจหมายความว่าอย่างเช่น เอ่อ อี โอ เอส Lip Balm ลิปรูปไข่ หรือว่า Baby Lip อะไรเงี้ย ก็คือมันชุ่มชื้นได้ผลทางใจก็คือเราดีใจเรามีความสุขที่ได้ใช้อะไรใหม่ๆ อะไรพวกเนี้ยดูน่ารักดู ดูแบบพกพาสวยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าจะให้ได้ผลทางกายก็คือซื้อใช้แล้วได้ผลเนี่ย เจ้าตัวนี้เลยจะรีบกลับมาหาตัวเนี้ยไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้ว เพราะว่าบางทีแบบมันเกิดอาการแบบริมฝีปากลอกมันมีนะริมฝีปากลอกหรือว่าเป็นขุยหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยทาไอ้ตัวเนี้ยตอนกลางคืนเข้าไปเช้ามาริมฝีปากจะดูดีขึ้นมาทันใดเลย คือไม่จำเป็นจะต้องใช้แบบ สี่ห้า วันแล้วเห็นผล คือแบบคืนนึงแหละเห็นผลเลยก็คือทาลงไป อันนี้บังคับให้คุณสามีใช้ด้วย เพราะเขาจะเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบทานน้ำทานน้ำน้อยอะไรเงี้ยทำให้ริมฝีปากเขาแห้งคือสาลี่จะแบบทาให้เขาด้วยก่อนนอน แล้วคือมันจะดูดีขึ้น เออแล้วเขาก็ไม่มายนะ เพราะมันมันดูไม่เป็น girly เท่าไหร่ปกติ ถ้าเป็นอะไรที่แบบว่า กลิ่นสตรอเบอรี่ <laughs> มีสีอะไรเงี้ยเขาจะไม่ยอม แต่ว่าอันนี้คือเป็นเนื้อเจลแบบว่าขาวๆ แล้วก็แบบว่าเออเขาโอเคเขาโอเคกับ บีบไม่ออกแล้วอะก็คือแบบเดี๋ยวคงต้องไปซื้ออันใหม่มาละนะ อันนี้เป็นสุดโปรดมากๆนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับ product I use up ก็คือ product ที่สาลี่ใช้แล้วก็อันไหนอยากซื้อต่อหรือไม่ซื้อต่อนะ ถ้าเพื่อนๆมีแบบว่า product พวกนี้นะคะ ก็มาลองแชร์กันบ้างก็ได้ว่าจะซื้ออะไรต่อหรือว่าจะไม่ซื้ออะไรต่อนะคะ ก็จะได้สาลี่จะได้มีความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับ วงการพวกนี้ด้วยนะคะ เออ โอเค เหนื่อยแล้ว พูดมาสักพักหนึ่งแล้ว ขออนุญาตไปกินน้ำก่อน คอเริ่มแห้งแล้ว เจอกันเทปวิดีโอหน้าแล้วกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย